เบิ่งอีสานรอกบ้านพันเมืองส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้องเก็บมาเล่าเอามาฝาก ทักทายสบายดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ขอบคุณพี่น้องครับที่ให้การติดตามรับเบิ่งรับชมรายการเบิ่งอีสาน ประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้สิขอหยิบยกเอาเรื่องราวเหตุที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมาบอกเล่าเบาต่อสู่พี่สู่น้องฟังอีกจักหน่อยครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของไทยเฮากับฝ่ายเขมรที่ได้ถือกำเนิดเกิดก่อในปัจจุบันนี้ ก็ถือว่าเป็นปัญหาของบ้านเมืองและก็เป็นเรื่องที่พี่น้องชาวไทยเฮาต้องรับรู้ จากที่ใบบุญได้นำเสนอสู่พี่สู่น้องไปแล้วในหลายๆคลิปครับบ่ว่าสิเป็นกรณีข้อพิพาททางเขาพระวิหารและกะจากบ่กี่มื้อที่ได้เกิดเหตุการณ์ปะทะที่ชายแดนเขตพื้นที่รอยต่อของ3ประเทศคือเขมรลาวไทย ที่พี่น้องฮู้ในสื่อข่าวสารต่างๆนั่นก็คืออำเภอน้ำยืนหรือว่าช่องบกครับ ที่ได้นำเสนอไปแล้วนั้นเป็นเรื่องเล่าเคยเกิดขึ้นในอดีต ในขณะปัจจุบันนี้ลมหวนแห่งความขัดแย้งได้ก่อกำเนิดเกิดขึ้นอีกเทื่อหนึ่งในบริเวณสามเหลี่ยมมรกต ใบบุญก็เลยสินำเอาบริบทเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาบอกเล่าเว้าประมวลให้พี่ให้น้องฟัง จากเหตุที่เกิดขึ้นมีความเป็นมาจังใดและกะทางรัฐบาลทั้งสองประเทศมีความเห็นและกะมีแนวทางที่สิแก้ไขกันจังใดมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกจักตอนหนึ่งครับ ประเทศไทยและกาเขมรมีอาณาเขตทาบเกี่ยวกันเป็นพื้นที่ทับซ้อนอยู่หลายจุดครับ และแม้สิมีความพยายามเจรจากันระหว่างทั้งสองฝ่ายสองประเทศมาเย่าโดนกว่า20 ปีแล้ว แต่กะบ่มีข้อสรุปที่ได้รับการยอมรับทั้งสองกำสองฝ่าย ข้อพิพาทชายแดนที่เกิดขึ้นบริเวณช่องบกที่มีการปะทะกันล่าสุดเอิ้นว่าสามเหลี่ยมมรกตเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างประเทศไทยลาวเขมร มีขนาดอาณาบริเวณประมาณ12 ตารางกิโลเมตรครับ โดยพื้นที่ดังกล่าวขาบเกี่ยวในฝั่งประเทศไทยนี่2จังหวัดครับบริเวณพื้นที่ของจังหวัดอุบลและศรีสะเกษ ปัจจุบันช่องบกก็ยังคงเป็นพื้นที่พิพาท เนื่องจากบ่มีการปักปันเขตแดนที่ชัดเจน และก็ยังมีการเคลื่อนไหว ทางการทหารของทั้งสองประเทศในเขตพื้นที่ ได้มีการเฝ้าระวังเขตอธิปไตยของกันและกันอยู่ตลอดเวลา ทั้งนี้กองทัพบกไทยได้ออกแถลงการในช่วงเช้ามือวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับว่าได้รับการรายงานจากกองกำลังสุรนารีเกี่ยวกับเหตุปะทะบริเวณชายแดนเขมร ในพื้นที่จังหวัดอุบล ในช่วงเวลา 5:30 น.ของมื้อวันที่ 28 พฤษภาคม ได้แจ้งสาเหตุการปะทะระหว่างทหารสองประเทศว่าเกิดจากการได้รับการรายงานว่ามีทหารเขมร ได้บุกรุกเข้ามาวางกำลังในเขตพื้นที่แล้วก็อ้างสิทธิ์ ฝ่ายไทยจังได้จัดชุดประสานงานเพื่อเข้าเว้าคุยเจรจา แต่เมื่อเข้าไปถึงพื้นที่บริเวณดังกล่าว ทหารเขมรใส่อาวุธยิ่งเข้าสู่ฝ่ายทหารของไทย ฝ่ายไทยจึงได้ใส่อาวุธโต้ตอบกลับ เป็นเวลาอยู่ประมาณ10 นาที ถัดมาพลโททนโสวันรองผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่3ของฝ่ายเขมร ได้โทรศัพท์ประสานงานกับ พันเอกบุญเสริมบุญบำรุงรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี จึงได้มีข้อตกลงให้หยุดยิง หลังจากนั้นเมื่อช่วงเย็นของมื้อวันที่ 28 พฤษภาคมได้มีการรายงานข่าวว่า ทหารเขมรหนึ่งรายได้เสียชีวิตจากเหตุ ทางการกัมพูชามีการยืนยันและกล่าวหาว่าทางไทยเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อนว่าซั่น จังใดก็ตามเมื่อช่วงเวลาบ่าย 3:30 พลเอกพนาแค้วปลอดสุขผู้บัญชาการทหารบก ได้เว้าคุยกับพลเอกเมาโสพันธ์ผู้บัญชาการทหารบกฝ่ายเขมร โดยพลเอกพนาได้กล่าวแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียของกำลังพลจากเหตุการณ์ปะทะ และยืนยันว่าบ่มีการลุกลานอธิปไตยหรือประเด็นข้อขัดแย้งในอธิปไตยของเขมรโดยเด็ดขาด ส่วนกรณีในข้อขัดแย้งบริเวณช่องบก กองทัพบกไทยและกะทางเขมรมีความเห็นรวมกันในการใส่กลไกคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมในการเร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าว และผู้บังคับบัญชาทั้งสองฝ่ายได้ระบุว่าสิกำชับดูแลกำลังพลให้อยู่ภายใต้กรอบการเจรจาอย่างเคร่งครัด โดยพลเอกเมาโสพันธ์ได้ย้ำว่าในส่วนของเขมรหากมีผู้ใดฝ่าฝืนข้อตกลง ที่ได้ร่วมกันวางไว้สิดำเนินการย้ายออกจากพื้นที่ทันที และยืนยันว่าฝ่ายเขมรสามารถควบคุมและก็สั่งการหน่วยงานทุกหน่วยได้อย่างเด็ดขาด โดยในการประชุมตกลงกันได้ข้อสรุปจังสี่ครับ การแก้ไขปัญหาครั้งนี้ให้เหตุผ่านคณะกรรมการเขตแดนร่วมหรือว่า JBC ซึ่งสิจัดขึ้นภายใน 2-3 สัปดาห์ และก็ให้ทั้งสองฝ่ายอยู่ในจุดที่เหมาะสม ลดการเผชิญหน้า ให้รักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ ให้ใส่ความอดทนอดกลั้น ทั้งนี้เป็นอย่างไทยกับเขมรจังมีประเด็นเรื่องการอ้างสิทธิพื้นที่มาโดยตลอด ซึ่งไทยกับเขมรมีชายแดนติดต่อกันยาว ประมาณ798 กิโลเมตรครับมีอาณาบริเวณที่ทาบเกี่ยวกัน แบ่งออกเป็นสองลักษณะครับพี่น้องคือ พื้นที่ทับซ้อนทางบกเช่นพื้นที่ทับซ้อนบริเวณปราสาทพระวิหารทางจังหวัดศรีสะเกษ พื้นที่ช่องตาพญาบึงตะกวน พื้นที่เขาตะงอกจังหวัดสระแก้วและก็พื้นที่เขาตะบานทางจังหวัดจันทบุรี พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลจังเช่นพื้นที่บริเวณเกาะกูดตอนล่างและก็พื้นที่บริเวณอ่าวไทยตอนกลางและก็ตอนล่าง ทั้งนี้ไทยกับเขมรมีความพยายามในการที่สิใส่กลไกต่างๆเพื่อแก้ปัญหาข้อพิพาทบริเวณพื้นที่ทับซ้อนมาตั้งแต่ในอดีต จังเช่นการใส่สนธิสัญญาฟังโกสยาม การจัดตั้งคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยเขมร การจัดเหตุบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสำรวจและการจัดเหตุจัดทำเขตแดนทางบกไทยเขมร เมื่อปีพุทธศักราช 43 ทั้งนี้ไทยกับเขมรก็เคยทำการสำรวจและก็ปักปันเขตแดนร่วมกันเทื่อแรก เมื่อครั้งปีพุทธศักราช 2452 ในอดีตที่ผ่านมา ในส่วนของพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช 2544 รัฐบาลไทยซึ่งนำโดยทักษิณชินวัตรและกาอดีตนายกเขมรคือฮุนเซนได้ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงความเข้าใจไทยเขมรว่าด้วยพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนทางทะเลในไหล่ทวีป 2.64 หมื่นตารางกิโลเมตร หรือที่เอิ้นว่า MOU 44 เพื่อเป็นการกำหนดกรอบเจรจาเรื่องการปักปันดินแดนทางทะเลในพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อน และเรื่องการพัฒนาร่วมทรัพยากรปิโตรเลียมในลักษณะพื้นที่พัฒนาร่วม โดยทั้งสองประเทศได้มีการเว้าการคุยกันมาอย่างต่อเนื่อง จังใดก็ตามเอกสารวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์จากสถาบันวิจัยยุทธศาสตร์สถาบันป้องกันประเทศกองทัพไทยโดยพันเอกศักดิ์สิทธิ์แสงชนินและกาจ่าสิบเอกหญิงธิติรัตน์สอนพรม ได้ระบุถึงสาเหตุสำคัญที่เหตุให้เกิดประเด็น โต้แย้งอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนของทั้งสองประเทศว่า เกิดจากหลายสาเหตุ จังเช่นการใส่แผนที่อ้างอิงคนละฉบับต่างฝ่ายต่างอ้างในแผนที่ที่ตนเองมี การปักปันดินแดนขาดเคลื่อนบ่ได้รับการยอมรับหลักเขตแดนเดิมกะชำรุดทรุดโทรมเสียหาย และสนธิสัญญาเกิดขึ้นในยุคอดีตกะบ่เป็นธรรม ด้านสุภลักษณ์กาญจนะขุนดีผู้สื่อข่าวอาวุโสและกที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการทหารได้ระบุถึงสาเหตุที่เหตุให้เกิดข้อพิพาทบริเวณชายแดนไทยเขมร ในเชิงประวัติศาสตร์ว่าแนวเขตแดนของทั้งสองประเทศถูกจัดการมาตั้งแต่สมัยสยามได้เฮ็ดสนธิสัญญากับฝรั่งเศสเมื่อช่วงปีคริสตศักราช 1893 สมัยฝรั่งเศสได้มีการจัดเฮ็ดจัดทำเขตแดนและหลักเขตและก็ระบุพื้นที่เขตแดนเอาไว้แต่ว่าวันเวลาได้ผ่านไปหลักเขตเหล่านั้นกะหายหรือว่าถูกโยกย้ายก็เลยเฮ็ดให้พื้นที่ชายแดนบ่ชัดเจนเกิดขึ้นมาในสมัยยุคปัจจุบันนี้พื้นที่ที่เคยเชื่อว่าเป็นของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพกาลเวลา เป็นอย่างความสัมพันธ์อันใกล้ชิดของผู้นำทั้งสองประเทศจังบ่สามารถควบคุมสถานการณ์ชายแดนได้ พี่น้องคิดสงสัยในข้อนี้บ่ ทั้งนี้ความสัมพันธ์ไทยกับเขมร แบ่งออกเป็น3ชั้น 3ขั้นนำกันครับ คือความสัมพันธ์รัฐบาลต่อรัฐบาล ซึ่งปัจจุบันความสัมพันธ์ที่ปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างรัฐบาลที่มีตระกูลชินวัตรเป็นแกนนำและกะรัฐบาลทางเขมร กะมีตระกูลของฮุนเซนที่ทั้งสองก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมาอย่างยาวโดน ความสัมพันธ์ของประชาชนต่อประชาชน ในพื้นที่บริเวณชายแดนซึ่งมีความปกติเนื่องจากประชาชนทั้งสองประเทศไปมาหาสู่กันเป็นความสัมพันธ์ฉันเครือญาติ และก็ความสัมพันธ์ของประชาชนต่อประชาชนกลุ่มที่บ่อยู่ใกล้พรมแดนซึ่งได้รับอิทธิพลส่วนใหญ่จากสื่อและก็ก่อให้เกิดความสัมพันธ์เทิงหักเทิงซัง ความสัมพันธ์ที่สลับซับซ้อนจังสี่บ่สามารถจัดการให้เป็นไปในทางทิศเดียวกันได้หมด นอกจากนี้ยังได้ระบุถึงปัญหาเชิงการเมืองที่บ่มั่นคงภายในประเทศซึ่งเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ก่อให้เกิดข้อพิพาท ในเฟซบุ๊กของนายกรัฐมนตรีเขมรนายฮุนมาเน็ตที่ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อกรณีการปะทะกันระหว่างทหารของทั้งสองประเทศถูกโพสต์พร้อมกับภาพสมัยที่เป็นทหารระหว่างสู้รบกับกองทัพเขมรและกองทัพไทยที่บริเวณปราสาทพระวิหารในช่วงปีพุทธศักราช 2551 และก็ช่วงปีพ.ศ. 2554 ตระกูลฮุนเซนมีประเด็นเรื่องความขัดแย้งเรื่องพรมแดนกับประเทศเวียดนามเป็นพื้นฐานซึ่งฝ่ายค้านกัมพูชาได้กล่าวว่า เขายอมรับให้เวียดนามยึดที่ไปง่ายเพราะเวียดนามเคยซอยตระกูลนี้ให้ไล่เขมรแดงออกไปได้เขาจังสนิทสนมกับเวียดนาม เว้าแห้งกับเวียดนามบ่ได้แต่เว้าแห้งกับไทยได้ ดังนั้นแล้วเพื่อปกป้องข้อครหาที่ฝ่ายค้านในเขมรอาจหยิบยกขึ้นมาต่อว่าตระกูลฮุนนำผลประโยชน์ส่วนโตมาก่อนประเทศชาติผู้นำเขมรจึงต้องแสดงท่าทีที่บ่ยอมไทย ต่อให้สนิทกับทักษิณมากกว่านี้สิ่งที่ฮุนเซนสิต้องแสดงก็คือบ่ยอมเป็นลูกไล่ของผู้ใด และทางฮุนมาเน็ตกะอาจต้องการเสริมบารมีว่าตนมีความสามารถมากพอที่สิเฮ็ดหน้าที่ทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศโดยบ่ต้องพึ่งพาบารมีของฮุนเซนผู้เป็นพ่อ ข้อพิพาทกับประเทศไทยสำหรับฮุนมาเน็ตจึงเป็นเรื่องที่ย่อมบ่ได้ต้องแสดงท่าทีที่บ่ยอมต่อไทย และตนเองก็มีประสบการณ์กับแนวชายแดนไทยอีกนำ เพราะฉะนั้นจึงต้องโชว์ความสามารถทางการทหารให้เป็นที่ประจักษ์พอที่สิเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศได้บ่แม่นการตบรางวัลจากพ่อ ก็เป็นเรื่องประหลาดเพราะเพิ่งมีการประชุม JBC เมื่อมื้อวันที่1พฤษภาคม แต่ปลายเดือนกลับมีการปะทะกันทั้งที่ฝ่ายนโยบายบอกว่าบ่ควรปะทะกัน มีผู้ตั้งข้อสังเกตพร้อมกับบอกว่าการปะทะที่เกิดขึ้นสามารถสื่อได้ว่ารัฐบาลไทยชุดปัจจุบันมีปัญหาช่องว่างในการออกคำสั่งกองทัพค่อนข้างหลาย ก่อนหน้านี้เคยมีการรายงานข่าวจากสำนักงานข่าว PBS กรณีที่นายภูมิธรรมสั่งถอนกำลังทหารจากปราสาทตาเมือนทมจังหวัดสุรินทร์ หลังจากการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกับเขมรเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ต่อมาพลโทบุญศิลป์ผาดกลาง แม่ทัพภาคที่2ได้ให้สัมภาษณ์ว่าสถานการณ์ที่ปราสาทตาเมือนทมจังหวัดสุรินทร์ขณะนั้น ยังบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงและมีการตึงกำลัง ทหารอยู่ตามปกติ อีกทั้งฝ่ายกระทรวงกลาโหมของเขมรปฏิเสธว่ามีข้อตกลงเรื่องการถอนกำลังทหารบริเวณดังกล่าว แค่ข้อมูลแบบนี้กะบ่ตรงกันแล้วเหตุให้เห็นมุมสะท้อนว่าจริงๆแล้วอำนาจการบังคับบัญชากองทัพของพรรคเพื่อไทยค่อนข้างที่สิอ่อนแอและก็บ่สามารถให้ข้อมูลที่ชัดเจนกับประชาชนได้ การตัดสินใจดำเนินการทางทหารควรเป็นการตัดสินใจจากรัฐบาลกลางบ่แม่นการตัดสินใจของผู้บัญชาการในพื้นที่ และความสัมพันธ์ที่คลุมเครือของกองทัพกับรัฐบาลไทย เหตุให้ประเทศไทยเสียเปรียบเขมรเนื่องจากฮุนมาเน็ตสามารถควบคุมกองทัพได้ คันมองในอีกแง่หนึ่งกะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนครับพี่น้องเพราะว่าคันมองถึงเรื่องพรมแดนระหว่างไทยกับเขมรเนี่ย มันต้องมองย้อนขึ้นไปพุ่นครับฮอดในยุคสมัยที่เขมรเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส ในยุคที่มีข้อพิพาทกันมาตั้งแต่ช่วงร.ศ. 112ที่ใบบุญเคยได้นำเสนอเรื่องเล่าวเกี่ยวกับพื้นที่ในช่วงที่กลุ่มประเทศลาวเวียดนามเขมรได้ตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส ซึ่งในยุคนั้นสมัยนั้น ฝรั่งเศสมีการพยายามที่สิลุกล้ำก้ำเกินหาทางที่เอาประเทศไทยเฮาคือกันครับเข้าไปอยู่ในอาณานิคมแต่ว่าด้วยมีอังกฤษที่ได้ควบคุมบริเวณทั้งฝ่ายมาเลเซียอินโดนีเซียและกะพม่าตลอดจนถึงอินเดีย ประเทศไทยนี่จังตกอยู่ในฐานะรัฐกันชนระหว่างฝรั่งเศสกับอังกฤษ แล้วที่นี่พื้นที่ก็ได้ถูกแบ่งสรรปันส่วนในยุคนั้นสมัยนั้น ขั้นหากมองย้อนขึ้นไปการแบ่งการปันการปักเขตพื้นที่กะคือสิบ่มีความละเอียดหรือว่าชัดเจนจักเท่าใดจังเหตุให้เกิดข้อพิพาทปัญหามาเรื่อยๆ ทั้งนี้เมื่อฝรั่งได้เข้ามายึดพื้นที่บ่ว่าสิเป็นลาวเป็นเขมรเวียดนามเป็นอาณานิคมของเจ้าของแล้วก็ได้แบ่งเส้นกันเส้นแดน จังทั้งลาวกับอีสานนะครับส่วนอีสานนี่อยู่ฝั่งขวาก็ได้ถูกแบ่งปันให้มาเป็นไทยในปัจจุบันส่วนฝั่งซ้ายก็กลายเป็นประเทศลาว ปัญหาเหล่านี้ขั้นมองย้อนขึ้นไปแล้วก็ล้วนแต่เกิดจากมหาอำนาจในยุคอดีตที่ได้มาสร้างปมปัญหาไว้ ในเขตพื้นที่ของเขมรก็คือกันครับพี่น้องพรมแดนที่เฮาเคยได้ยิน แบ่งกันตามเส้นเขาปันนาหรือว่าล่องน้ำที่ไหลจากห้องผู้เสาะผู้ แล้วก็ได้มีการเฮ็ดแผนที่ใหม่ทำแผนที่ใหม่ขึ้นมาเมื่อเฮ็ดขึ้นมาก็บ่มีการยอมรับกันทั้งสองกำสองฝ่าย จึงเหตุให้ก่อเกิดปัญหามาเท่าปัจจุบันต่างฝ่ายต่างบ่ยอม คันบ่ใส่สติทั้งสองกำสองฝ่ายเข้าแก้ปัญหาก็สิ ก็ให้เกิดปัญหาตามมาเรื่อยๆนะครับผลสะท้อนที่สิก่อกำเนิดเกิดขึ้นเฮาอยู่นอกเขตพื้นที่กะคือสิบ่มีความเดือดร้อนอีหยังดอกครับพี่น้องแต่ว่าสำหรับประชาชนพลเมืองผู้ที่เพิ่นมีภูมิลำเนาเป็นบ้านเกิดเมืองนอนเป็นหม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในเขตชายแดนหากว่าเกิดการสู้รบย่อมได้รับผลกระทบจากปัญหาที่เกิดขึ้นส่งผลให้เกิดความเดือดร้อน ตามที่ใบบุญได้เคยยกเอาประวัติศาสตร์เก่าๆเรื่องเล่าที่เกิดการลุกลานและก็ได้อพยพโยกย้ายการสูญเสียนะครับ ทั้งนี้ทางไทยเฮาเองกะจำเป็นที่สิต้องรักษาอธิปไตย ขนาดอ่อนโอนผ่อนผันทางฝ่ายก็สิลุกคืบ แต่ถ้าหากว่านำเอาเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นนี่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือว่าขึ้นศาลโลกตามที่ฮุนเซนหรือว่าทางฝ่ายนายกรัฐมนตรีฝั่งเขมรฮุนมาเน็ตเบ้านี่ อย่าลืมว่าเฮาต้องย้อนไปในอดีต อย่าลืมว่าศาลโลกนี่อยู่ไสผู้ใดเป็นสิเป็นผู้ตัดสิน นะครับ ในส่วนหนึ่งกะอย่าลืมว่าไทยเฮาเป็นไข่แดงมาตั้งแต่ยุคอดีตที่ต่างชาติเจ้าตะวันตกบ่ว่าสิเป็นฝรั่งเศส อังกฤษ นะครับพยายามที่สิเอาไปครอบครองแต่เฮากะรักษาอธิปไตยรอดมาจนฮอดปัจจุบันนี้แม้ว่าสิได้เสียบางส่วนบางพื้นที่ไปกับเหตุการณ์อินโดจีนในยุคอดีต แล้วบัดที่นี่เฮายังสิไปหลงกลให้กลุ่มที่เคยอยากได้พื้นที่แล้วมาตัดสินคดีพี่น้องว่ามันสิได้รับความยุติธรรมหม่องใด คันหากว่ารัฐบาลโอนอ่อนผ่อนตามที่ทางเขมรเสนอหรือทางเขมรเบ้านี่แสดงว่าเข้าทางเขาเด้ครับพี่น้อง ใบบุญได้มองได้วิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นี่กำลังสิเข้าทางเขมรเด้ครับ เห็นเป็นแบบนั้นหัวฮุนเซนนี่บ่ธรรมดากำลังสิยั่วยุให้เกิดสิ่งที่เอิ้นว่าความเลวร้ายเกิดขึ้นในเขตชายแดนแล้วก็สินำเอาเรื่องนี้ไปฟ้องกับประชาคมโลกแล้วเกิดกระบวนการขึ้นสู่ศาล แล้วไทยเฮาก็สิเป็นอีหลอบเก่าอีหลอบเดิมครับคือกรณีเขาพระวิหาร นั่นล่ะใบบุญจังอยากบอกอยากเบาอยากสะกิดเตือนพี่น้องให้เบิ่งมาตั้งแต่บริบทในอดีต ตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคมมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้ คันหากว่าผู้นำอ่อนผ่อนตามบ่เท่าทันกับแนวคิดของฝากฟังฝ่ายเขมรนี่แย่เลยล่ะครับ ถ้าหากว่าให้ฝรั่งมังค่ามาตัดสินข้อพิพาท ด้วยความอกหักในอดีต เขาบ่ได้พื้นที่ของสยามไปครอบครองปัจจุบันนี้ความคิดแนวคิดพี่น้องว่ามันสิจางหายไปจากมหาอำนาจเหล่านี้อยู่บ่ครับ แล้วอีกประการหนึ่งหากมองถึงผลประโยชน์ในส่วน ทรัพยากรที่มีในพื้นที่ กรณีช่องบกนี่อาจสิเป็นจุดเชื่อให้ก่อเกิดประโยชน์อื่นที่สิตามมาก็เป็นได้ อย่าลืมว่าหากพื้นที่ทับซ้อนช่วงพรมแดนได้ถือการนำขึ้นสู่ศาลโลกเมื่อมีการตัดสินคันเกิดว่าศาลโลกให้ส่วนนี้ตกเป็นของเขมรคือกันกับพระวิหาร อย่าลืมว่าสิ่งที่สิตามมานั่นก็คือพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ใบบุญกะบ่อยากมองไปไกลถึงสิ่งที่มันยังบ่ทันเกิดแต่ก็อดคิดบ่ได้ครับ ด้วยความผูกพันสัมพันธ์คันเบ้าไปภาสิว่ามองถึงผลประโยชน์ส่วนโตของผู้นำทั้งสองประเทศที่สิมีอีหยังลึกๆอยู่ในใจหรือบ่ เกี่ยวกับผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองที่มีอยู่ในแผ่นดินคาบเกี่ยวกันระหว่างสองพื้นที่พี่น้องก็คิดเบิ่งเอาครับวิเคราะห์เบิ่งเอา เรื่องทั้งหลายทั้งมวลมันล้วนแต่จากผลประโยชน์ทั้งนั้นครับพี่น้อง ผลประโยชน์นี่ที่ผ่านๆมาบ่แม่นให้ประชาชนคนธรรมดาคือไทเฮาเจ้าข่อย ส่วนมากแล้วผลประโยชน์ของประเทศชาติไปตกอยู่กับผู้นำหมดทั้งสิ้น พี่น้องก็คิดวิเคราะห์เบิ่งเอาครับใบบุญก็เพียงแต่ลำดับมาเว้ามาบอกสู่พี่สู่น้องให้ฮู้ให้เห็นถึงบริบทคันเฮาเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ความขัดแย้งเฮาสิบ่เห็นหยัง แต่ว่าคันเฮามายืนมองอย่างผู้เบิ่งเฮาก็สิเห็นเงื่อนเห็นปม ลองพินิจพิเคราะห์ตามใบบุญเว้ามานี่เบิ่งครับว่าแม่นบ่มีความเป็นไปได้บ่ ต่อไปนี้ระหว่างไทยกับเขมร สิแก้ปัญหากันได้จังใดมีความลงโตกันจังใดเฮากะมาติดตามเบิ่งไปนำกันครับ ใบบุญได้หยิบยกเอาเหตุการณ์ในปัจจุบันมาบอกเล่าเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วกะสิได้อำลาฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเหตุการณ์บ้านเมืองไว้ใน YouTube พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ